ค่ะผมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมทรงวุฒินะครับตัวนี้ตัวหลักๆก็คือ ที่แนะนำที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็น ยี่ห้อ ไอคอมเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
แล้วประสิทธิภาพของมันเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็คือที่จะใช้กันส่วนใหญ่เขาก็จะติดเรื่องติดเรื่องแบรนด์นะครับจะเป็นแบรนด์แล้วก็
อ๋อ
ก็คือว่าเราก็จะ ส่วนใหญ่ก็ก็จะใช้งานได้จริงแล้วก็แล้วก็ราคา แล้วก็ราคาถูกที่ที่เขานิยมใช้กัน ยามในหมู่บ้านหรือว่าในอาคารหรืออะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวที่ตัวนี้จะเป็นตัวตัวตัวขายดีที่สุดนะครับแล้วก็ตัวรองลงมาตัวกล่องเนี่ย กล่องเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ เป็นเป็นแบบนี้นะครับเป็นเป็นกล่องขาวๆแล้วก็จะมีพวกตัวนี้เวลาเราชาร์จเราก็เสียบอะแดปเตอร์เสียบปลั๊กแล้วก็เสียบ ชาร์จเข้ากับ ที่ที่ชาร์จอย่างนี้เลย
แล้วความจุของแบตเตอรี่ค่ะครั้งหนึ่งถ้าชาร์จแล้วเนี่ยมันใช้ได้นานประมาณไหน
ชาร์จแล้วนะครับก็จะใช้ได้ นานก็ประมาณ ประมาณแปดชั่วโมงอะครับ
อ๋อ
แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
ผมจะผมจะแนะนำตัวนี้แล้วก็
โอเค
แล้วก็แล้วก็ตัวนี้ก็จะจะถูกกว่าตัวนี้หาหานิดหน่อยอันนี้อันนี้เป็นเป็นยี่ห้อ เบ้าเฟงอะครับเบ้าเบ้าเฟงนี้ก็จะเป็นถ้าพูดถึงวิทยุสื่อสารนี่ก็ ในคนในวงการวิทยุก็ยี่ห้อนี้จะเป็นยี่ห้อที่นิยมใช้กันมากที่สุดที่
อืม
ที่เมืองจีนถ้าเกิดถ้าเกิดพูดถึงยี่ห้อญี่ปุ่นเนี่ยไอคอมก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ที่นิยมใช้กันมากที่สุดตัวนี้ก็อ่า
ที่เมืองจีน
อ่าตัว ตัวเบ้าเฟงนี่ทั้งทั้งสองยี่ห้อก็จะมีจำหน่ายไปไปทั่วโลกครับทั้งสองยี่ห้อนี้ก็จะราคาไล่ไล่เลี่ยกันเป็นพันต้นๆอันนี้จะถูกกว่า
อ๋อ
กว่ากว่านิดหน่อย แล้วก็ลักษณะการใช้งานก็จะก็จะ เท่าเท่ากันส่วนไอคอมเนี่ยจะมีเฉพาะเป็นเป็นสีแดงอะครับส่วนตัวของยี่ห้อเบ้าเฟงก็จะมีสีดำสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีสีเหลืองแล้วแต่
อืม
แล้วแต่ลูกค้าจะจะจะถูกใจครับ แล้วตัวอ่าก็คือกล่องของเบ้าเฟงก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนส่วนส่วน accessory อ่าแทนอ่า ที่ที่ตั้งชาร์จเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น อ่าหนีบคลิปกับกางเกงใช่ไหมครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น อ่าอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นจะเป็นหูฟังนะครับก็คือว่าเราสามารถ อ่าเสียบเข้ากับหูของเราอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เสียบเวลาเวลาเวลาเราพูดเราก็ แค่อ่าแค่แค่กดตรงนี้เองก็ก็ก็ไม่ต้องยกยกวอวอก็ติดไว้กับ อ่าติดไว้กับข้างหลัง
ก็คือเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน
ครับใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้จีจีนก็ไปทางอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกที่เราใช้กันอยู่พวกมือถือ
อืม
ซัมซุงหรือว่าเป็น iPhone นี่นี่ก็ก็ผลิตจากจีนหมดก็จะอาจจะเทคโนเทคโนโลยีก็จะคล้ายๆแต่ว่าแต่ว่าแบรนด์ญี่ปุ่นก็คือว่าเทคโนโลยีเขาจะเหนือเหนือกว่านิดหนึ่งอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็สำหรับไว้คนแบบเออลองดูแบบอ่าเพราะว่าถ้าเกิดดูไซส์แล้วเนี่ยมันก็มันก็จะอ่ ไล่เลี่ยกันนะครับแล้วก็น้ำหนักก็จะขนาดเดียวกันบางคนคนอาจจะดูแบบรูปร่างอันนี้มันดูอาจจะดูเท่กว่าอะไรเงี้ยแล้วก็สีอาจจะบางคนเพราะว่าไอคอมนี้จะมีตอนนี้จะมีสีแดงอย่างเดียวส่วนส่วนตัวนี้ก็จะของอืมของเบ้าเฟงนี้ก็จะมีหลายสีให้เลือกอะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมีเป็นถ้าเกิดเป็นอ่าอ่าเขาเรียกว่าเป็นตัวนี้สำหรับใช้จะใช้แบบใช้ทุกวันใช้เป็นแบบแบบมืออาชีพอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราจะซื้อแบบใช้ไปนานๆใช้ทีหรือว่าใช้แบบเล่นขำๆอะไรเงี้ยระยะห่างกันประมาณสัก ห้าร้อย แปดร้อย เมตรหรืออะไรทำนองนี้ครับก็แนะนำให้ใช้เป็นเป็นพวกนี้ครับพวกนี้จะพวกนี้จะราคาอ่าแปดเก้าร้อยก็
ราคากระทัดรัด
ก็ถ้าก็คือก็คือแบบก็คือก็คือแบบต่อคู่อย่างเงี้ยครับเพราะว่าก็ก็ก็ต่อคู่แบบคือผมคิดว่าราคาถูกมากแล้วก็เราก็ใส่ใส่ถ่านลักษณะอย่างนี้นะใส่ถ่านแล้วก็แล้วก็ใช้ได้เลยถ่านก็ ก็อ่าก็ก็ชาร์จได้ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะราคาจะจะราคาถูกสุด นะครับตัวนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นน้องแล้วก็อ่าน้องเล็กสุดแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่าเป็นพี่ของรุ่นนี้ก็จะ อ่าสำหรับอ่าถ้าเกิดเราดู เราดูถ่าน ครับก็จะเป็นเรารู้สึกว่าจะหนึ่งสองสามสี่สี่ก้อน สี่ก้อนก็คือว่ามันจะอ่าใช้ใช้ได้นานกว่าแล้วก็รัศมีก็
ใช่ ไกลกว่า
น่าจะไกลกว่า ก็ก็ก็จะแล้วแต่แต่ก็คือตัวนี้มันตัวนี้มันมันจะตัวใหญ่กว่านะครับเพราะว่าอ่า การทำงานหรือว่าไซต์งานบางที่ที่ที่แบบจะใช้ใช้ระยะสมมติเป็นเป็นแบบ
ใช่มันต้องใช้ระยะเวลา
อ่าระยะห่างเป็นอ่าห้าโลสิบกิโลอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็มันไม่ไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยก็จะเป็นก็จะเป็นรุ่นของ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 พวกอเมริกาที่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 เป็นแบรนด์ที่ที่มียี่ห้อนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม